สวัสดีครับ ผมนายชูชัยอาคม รหัสนิสิต 61361117 นะครับ ผมจะมาเฉลยข้อ 2 ต่อนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่า ให้นิสิตทดลองเปลี่ยนอัลกอริทึม Expectimax หรือว่าพฤติกรรมของ Pac-Man จะเปลี่ยนไปหรือไม่ โดยพิจารณาตามกติกาต่อไปนี้นะครับ คือ ผีจะเปลี่ยนทิศทางการเดินเมื่อเดินไปชนกำแพงเท่านั้น โดยผีสามารถเดินได้ 4 ทิศทาง คือขึ้นลงซ้ายขวา โดยที่ผีไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้ 2 ผีเดินแบบสุ่ม โดยความน่าจะเป็นที่จะเดินในแต่ละทิศทางเท่ากัน และเดินตามกฎข้อแรก 4 กำหนดให้แพ็กแมนเดินโดยไม่มีการหยุด แล้วก็ถ้าแพ็กแมนเดินไปช่องที่มีทั้งผีและจุด แพ็กแมนจะตายเพราะถือว่าชนผีก่อนที่จะมีโอกาสได้เก็บจุดในช่องนั้น แล้วการคิดคะแนนจะคิดดังนี้ -1 คะแนนสำหรับทุกๆตาที่แพ็กแมนเดิน แพ็กแมนห้ามหยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็บวก 10 คะแนนสำหรับการที่แพ็กแมนเก็บจุดได้ -500 คะแนนสำหรับการที่แพ็กแมนถูกผีกิน แล้วก็บวก 500 คะแนนสำหรับการที่แพ็กแมนชนะโดยการเก็บจุดได้หมด <coughs> มาเริ่ม แล้วก็เขาบอกว่า กำหนดให้แพ็กแมนเดินก่อนเป็นตัวแรก ตามด้วยผีตัวสีฟ้า แล้วก็ตามด้วยผีตัวสีส้มนะครับ แล้วก็คราวนี้ผมได้ลองวาดไว้คร่าวๆประมาณนี้ ก็คือมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ในกรณีแรก <coughs> ในสถานการณ์แรกนะครับ ก็คือให้แพ็กแมนเดินเป็นตัวแรกนะครับ กรณีที่ 1 คือแพ็กแมนอยู่ณจุดๆนี้นะครับ แพ็กแมนสามารถเลือกเดินไปได้ 2 กรณีครับ คือไปทางขวาเพื่อกินผี แล้วก็ไปทางซ้ายเพื่อหลบนะครับ ก็จะได้เป็นกรณีที่ 2 กับ 7 นะครับ ตอนนี้แพ็กแมนอยู่ในกรณีที่2แพ็กแมนเดินมาแล้วครับ จะได้เป็นกรณีที่ 2 กับที่ 7 เรามาดูกรณีที่ 2 นะครับ กรณีที่ 2 แพ็กแมนเดินไปแล้วครับ คราวนี้ก็จะเป็นตาของผีสีฟ้า ผีสีฟ้าก็จะเดินไปได้คือกินจุดกลับไปทางขวาไปได้ 2 ทิศทางก็จะได้เป็นกรณีของกรณีที่ 8 และ 3 แล้วเป็นกรณีของที่ 8 แล้วก็ 3 นะครับ คราวนี้ได้กรณีที่ 8 และที่ 3 มาแล้วครับ ผีสีฟ้าเดินไปแล้ว ต่อมาเป็นตาของผีสีแดง มาดูกรณีที่ 8 กันนะครับ ผีสีแดงสามารถเดินไปได้แค่ทางซ้ายอย่างเดียว เพราะว่าไม่ตามเงื่อนไขแล้วไม่สามารถเดินชนกำแพงได้นะครับ ไปทางขวา ก็คือบังคับให้ไปทางซ้ายเท่านั้น ซึ่งจะได้ตามกรณีที่ 10 และ 11 นะครับ ได้เป็น 10 แล้วก็ 11 โอเค ตามนี้นะครับ คราวนี้ก็ พอได้ตามกรณีที่ 10 และ 11 นะครับ ก็คือ แพ็กแมนก็จะตายทันทีนะครับ เพราะว่าชนผี โดนผีกิน พอถึงตาของแพ็กแมนก็จะได้เป็นตามกรณีที่ 10 และ 11 เลยครับ แพ็กแมน ถ้าเดินทางฝั่งนี้ก็คือแพ็กแมนจะตายแน่นอนครับ เรามาดูในกรณีที่ ตอนนี้เราอยู่ที่กรณีที่ผีสีฟ้าตรงนี้นะครับ ผีสีฟ้าเดินแล้ว มาดูต่อที่กรณีของผีสีแดง เลข 3 ก็คือสามารถเดินไปทางซ้ายได้อย่างเดียว ก็จะเจอกับแพ็กแมน ก็จะได้ตามกรณีที่ 4 นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ผีสีแดงเดินแล้วนะครับ ก็จะได้กรณีที่ 4 ต่อมาตาของแพ็กแมนนะครับ มาดูกรณีที่ 4 ตอนนี้แพ็กแมนอยู่นี้ แพ็กแมนสามารถเลือกเดินได้ 2 ทางคือ ไปกินผีสีแดงเลย ก็ game over ตายกลับลงมาเพื่อกินจุด ก็จะได้ตามกรณีที่ 5 และ 6 นะครับ ก็คือกินจุดก็จะชนะ ได้บวก 10 คะแนนแล้วก็บวก 500 ส่วนไปทางขวาก็จะตายนะฮะ game over คราวนี้มาดูที่กรณีที่ 7 นะครับ ก็คือเดินได้ครั้งเดียว ก็คือแพ็กแมนเดินไปทางขวาก็กินผีสีแดงแล้วก็ตายเลยครับ game over จากนั้นเราจะมาคิดคะแนนกันนะครับ คะแนนที่ผมคิดไว้ก็จะได้ตามนี้ครับก็คือ เมื่อแพ็กแมนเดิน 1 ครั้งจะลบ 1 คะแนน ก็แพ็กแมนเดินไป 2 ครั้ง ตรงนี้ก็ลบไปลบอีก 2 บวกกับ สำหรับอันนี้ก็สำหรับการที่แพ็กแมนถูกผีกินก็จะลบอีก 500 บวกกับลบ2ที่มีอยู่ก็จะเป็น 502 นะครับ กรณีนี้ก็จะเหมือนกันครับ สองอันนี้จะเหมือนกัน แล้วต่อมาเมื่อกรณีที่แพ็กแมนชนะนะครับ ก็จะมี คะแนนคือ ลบเดินแพ็กแมนเดิน 2 ครั้งคือลบ2คะแนน กับ ได้กินจุดบวก 10 คะแนน แล้วก็ชนะบวก 500 คะแนน ก็จะได้เป็น 508 คะแนนครับ และอันนี้ก็กรณีที่แพ็กแมนแพ้ เหมือนกันครับ ก็ เดิน 2 ครั้ง แล้วก็ ติดลบ 500 ก็จะได้ลบ 502 เหมือนกันครับ อันนี้คือกรณีที่แพ็กแมน เดินแค่ครั้งเดียวแล้วก็ถูกผีกิน ก็จะติดลบแค่ 501 ครับ ดังนั้น เราควรเลือกเดินไปทางซ้ายมือครับ ก็ 12.1 ก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อที่ข้อ 12.2 นะครับ 12.2 เขาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นใช้ Minimax Pac-Man จะทำอย่างไรนะครับ เราใช้การวิธีการคือ หา Minimax นะครับ ซึ่ง T ก็จะคล้ายๆกับตัว Expectimax เลยนะครับ แต่หลักการก็จะต่างกันนิดหน่อย ก็คือ เราจะกำหนด อันนี้คือวิธีการทำนะครับ ผมได้เขียนค่า max ค่า min อะไร พวกนี้ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นการใช้คำนวณ เพื่อหาทางออก ของมันนะครับ ก็คือตอนแรก เราได้ค่า 502 ลบ5ลบ502ลบ502 508 แล้วก็ลบ502 ตรงนี้มาแล้วนะครับ หลักการของมันเราจะทำตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็คือตอนแรก ลบ5ลบ502 ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรต้องเช็ค เราก็ขึ้นไป เอาลบ502มาแทนตรงนี้ แล้วก็ มาดูเลข 11 นะฮะ ก็ลบ502 ก็ขึ้นไปแทนตรงนี้นะครับ เพราะเช็คด้วยการเป็นมิน จากนั้นเราจะมาหยุดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเช็คค่า max ค่า max ก็คือค่าที่มากที่สุด ซึ่งทั้งสองอันนี้เท่ากันก็เลย เป็น 502 ลบ 502 เลยนะครับ ก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ จากนั้น ลบ502ก็จะเช็คค่า min อีกครั้ง จะเช็คค่า min อีกครั้ง ก็มีอยู่ค่าเดียวก็ขึ้นไปได้เลยครับ ก็เป็นลบ502อยู่นี้ จากนั้น ก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำฝั่งขวา จากนั้น เราจะมาทำฝั่งขวาก่อนนะครับ ก็คือจะมีตัว 508 กับลบ502 ตัว 508 กับตัว ลบ502นะฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ เช็คนะครับ ก็ ขึ้นไป ได้เลยก็เป็น 508 กับลบ502 จากนั้นเรามาเช็คค่าที่มากที่สุดนะครับ ซึ่ง 508 กับ 502 อะไรมากกว่ากันก็คือ 508 นะครับ ก็ทำการเลือกตัว 508 ขึ้นไป ตรงนี้ จากนั้น 508 ก็ไปเช็ค กับ min เงื่อนไขของ min อีกทีนะฮะ ซึ่ง min จะเอาค่าที่น้อยที่สุด ซึ่งมันไม่มีครับก็เป็น 508 ก็เอา 508 ขึ้นไปได้เลย เป็น 508 อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นพอมาถึงตรงนี้ เราจะเช็คเงื่อนไขของ min นะครับ ซึ่ง min จะเอาค่าที่น้อยที่สุด ซึ่ง 502 นะครับ น้อยกว่า 508 เราก็จะเป็นลบ 502 อยู่นี้ จากนั้นเราจะหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่เช็คฝั่งขวา จากนั้นเราจะมาเช็คฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ผมลืมเขียน <coughs> ลบ500ฝั่งขวา มีตัวค่าลบ501นะครับ ซึ่งมันไม่ต้องเช็คเงื่อนไขกับตัวอื่นนะ ไม่ต้องเปรียบเทียบ ก็สามารถ เอาขึ้นไปได้เลย ค่าที่น้อยสุดของมันก็คือลบ501 ซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ เงื่อนไขสุดท้ายในการ เช็คก็คือเป็น max นะครับ คือค่าที่มากที่สุด ซึ่ง 502 ลบ502 กับลบ501ลบ501 มีค่ามากกว่าลบ502 นะครับ ก็ แพคแมนก็ทำการเลือกลบ501 ไปอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะได้ตามนี้ ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือมาทางขวามือนะครับ มาทางขวามือ เพราะว่ามันติดลบน้อย น้อยกว่านะฮะ แต่สุดท้ายแพ็กแมนก็จะตายดีเพราะว่าโดน ผีกินนะครับ เป็นอัน จบครับ ขอบคุณมากครับ